เฮ้ย เฮ้ย ก็หิวในตอนนี้ก็หิวกันหมดทั้งสามคนนั่นแหละ แล้วงานก็ไม่มีทำจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อข้าวกินน่ะ ใจเย็นก่อนสิ
เฮ้ย
เนี่ย
เรียบร้อยหรือยัง
ไอ้วุ้นเขาหิวน่าดูเลย
ใคร
นู่น
มึงหิวดิกูก็หิว
เฮ้ย โอ้โหแม่ค้าเต็มเลยเว้ย
ตัวพวกนี้อาศัยเป็นตัวอื่นก็ได้
อุ้ย
ทำไมวะ
แม่ค้าล้วนๆเลยพวกนี้
ทำไมอ่ะ
เด็กเพิ่งหัด
เฮ้ย
หิวอ่ะ
หิวข้าว
ไปขอเขากินไหม
จะบ้าเหรอ
ไอ้เดี๋ยวกูเดินไปดูก่อนมีอะไรกินบ้าง
มีอะไรนะ
อะไรมีอะไรขายไหมเนี่ยแม่ค้า
ขนมหวานเลยจ้า
อะไรนะ
มีอะไรกินบ้าง
ขนมหวาน
ข้าวแกงข้าวต้ม
มะม่วงก็มีนะพี่
เดี๋ยวก่อนครับ
เฮ้ยแม่งขายขนมหวาน5 คนเลยอ่ะ
เบาหวานกินแน่
ขายขนมหวาน5 คนเลย
อีตัวนี้ขายขีดเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ใช่กันครบ
อ๋อ
เฮ้ย ไปขอกินเขาไม่ให้กินหรอก
แล้วไปหางานทำก่อนแล้วเขา
มาหางานทำงานทำไปแล้วมึงหาเงินก่อน
มึงจะไปหางานตอนไหนกูถามเลยได้ว่าตอนเนี้ย
ก็ไม่มีงานก็ไม่มีเงินก็ไม่กินข้าวอยู่ดีอ่ะ
แล้วถ้าเกิดมึงไม่หาเงินแล้วมึงจะมีแล้วไม่มีข้าวกินเงี้ยมึงจะกินอะไร
เราจะหาเงินยังไง
นี่ไงมึงมีวิชาติดตัวมาหลวงพ่อ เฮ้ยเบาๆเว้ยเฮ้ย
ไอ้ของพูดไม่รู้เรื่องแล้วขยันพูดจังพวกมึงอ่ะ
เออ ดีต่อล้อต่อเถียง
คือเขาไม่อยู่จริง
เอาไงจะเอาไงพูดมา
นี่ไง หลวงพ่อสอนวิชารำดาบให้กับมึง
เออ
เนี่ยมึงเห็นไหมตามจตุจักรตามอะไรเนี่ยเขาจะมีการร้องเพลงเปิดหมวกดีกีตาร์นะเป่าครบเป่าแคน
ตีกีตาร์เต้นบีบอย
จะบอกว่าเปิดหมวกขอทานน้ำใจ
เออ
หาเงินกินข้าว
เป็นทานน้ำใจ
ก็เท่านั้นแหละแล้ว
มึงลำ
เอาทำไมต้องฉันน่ะ
กูยังเรียน
แกก็ลำเป็นนี่
ไม่จบ
ก็ฉันลำ
เออ
เพื่อนสองคนทำทุกอย่างอยู่แล้วแล้วใครจะเป็นโฆษกประกาศอ่ะ
โอ้ยมีกูสองคนไงเดี๋ยวพี่
เอางั้นจัดการเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะ
เอาเป็นงานวัดหรือเป็นอะไร
อะ
เอาเป็นงานวัดหรืองานอะไร
งานวัดก็ได้
งานวัด
ครับ
เดี๋ยวกูเป็นคณะกรรมการเชิญญาติโยมทั้งหลายมาปิดทอง
ปิดทองตลาดนัดเนี่ยนะมึงบ้าเปล่า
มันในงานวัด
อ๋อเหรอ
เออ
ปิดทองนะ
เออ
ทางด้านนี้เลยครับทางด้านนี้เลย
มึงเป็นอะไร
กูเดี๋ยวมึงพูดกับงานวัดไปก่อน
กูเป็นงานวัด
เออ ของไหมจ๊ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาเลย
มีตาเดียว เส้นเหนียวนุ่ม
ปิดทองฝังลูกนิมิต
ก๋วยเตี๋ยวของเรา
แล้วแต่ความศรัทธา20 บาท100 1,000 ใจบุญได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น
น้ำร้อนๆอร่อยอร่อย
ปิดทองฝังลูกนิมิตนี่ครับ9ลูกนี่ครับเดินวนให้รอบโบสถ์ครับลูกเอกนี่อยู่ลูกแรกก็เดินนับกันไปนะครับ
ทางด้านนี้เลยข้าวเหนียวนุ่ม เส้นหมี่ต้มยำหมูแดง
หลวงพ่อนะครับเสด็จถวายสัง
ลูกชิ้น ก็มีเด้งดึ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 ง
ปิดทองฝังลูกนิมิตเด้งดึงดึง มึงบ้าปะเนี่ย
มึงก็พูดของมึงไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวตอนนี้มีการรำโชว์ ขอทานน้ำใจ
ครับ
เป็นค่าข้าวค่ารถไปหางานทำครับ เฮ้ยไปหาอะไรมาลองดิหาอะไรมาลองดิ
หาอะไรมาลอง
ขอกราบนะครับท่านผู้ใจบุญทุกท่าน
ท่านผู้ใจบุญทุกท่าน
คือภานุวัฒน์ยากจน ไม่มีเงินจะกินข้าว
พ่อก็ตายแม่ก็ตาย พ่อมึงตายแม่มึงตายแล้ว
ครับผมเป็นคนอาภัพ
อยู่กับหลวงตาเกาะหลวงตากิน
ครับ
ไปเก็บมาจากถังขยะมดแดงกำลังเจาะตาเลย
นี่กูเหรอเนี่ย
ไอ้ก็เรื่องสงสาร
คนไหนนะครับใจบุญมีใจสงสาร10 บาท 20 บาทก็รับได้ แต่ถ้าเดินมาไม่ได้โอนเข้าบัญชีนะครับ
มึงมีบัญชีแล้วไม่น่ามาขอเขาเลยนะ เอ้า
เดี๋ยวเริ่มรับเลยนะ
ทานน้ำใจคนละบาท2 บาท
นี่นะครับถ้าเกิดว่าเห็นศิลปินรำสวยใครอยากจะช่วยเหลือ ก็นี่ครับเดินไปเลย
นี่
มาแล้วครับ
ของ
รถทะเบียนฝากไว้ด้วย
ช่วยขยับรถด้วยครับรถแม่ค้า
ดูอะไรกันนะพ่อสวยนะ
รถกม
604ครับทะเบียนกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
ของใครไปขยับด้วย
รถแม่ค้า
เออเดือดซื้อทั้งนั้นเลย ขอมานะ
เดี๋ยวฉันจะซื้อของ
ลำสวย
เดี๋ยวจะซื้อเดี๋ยวซื้อ
รถกจ4567ของใครครับตอนนี้เจ้าของรถขับกลับไปแล้ว
พ่อลำสวยไปเยอะ
สวยจังเลยดูสิ
ดูให้ดีกว่านี่เดี๋ยวพ่อนะจะพาไปซื้อของ
รถ
มากมาย
ทะเบียนจหอ
จอหอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้หนูไอ้หนู
เขาเป็นลมเนี่ยพ่อไม่เห็นหรือไงเล่า
เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูไม่รู้จะห้ามใครเลยเนี่ย จะห้ามใครดีเนี่ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหไอ้นั่นโหพังหมดแล้ว
อะไรของพ่อเนี่ยคะไม่เห็นหรือไงคนเขาเป็นลมเนี่ยพ่อไม่สงสารเขา
เฮ้ย โอ้เอาไปโรงแรมกันก่อนนะไปโรงแรมก่อนไอ้นี่
เฮ้ยเดี๋ยวอีนี่เขามาช่วยกูหรือว่าเป็นภาระกูนี่ หาใหญ่จังเลยมึงอ่ะ
นี่ลูก ขอบคุณมากที่ช่วย ลูกว่าเป็นอะไร
มึงเป็นไร
ลูกถ้าสงสารก็ให้พ่อเนี่ยเขาไปช่วยลูกไม่ชอบมาอยู่กับแม่ตรงนี้เหรอลูก
ที่หลังอย่าทำแบบนี้นะลูกไม่เอา
ช่วยด้วย
พ่อจ๋า กนิกาสงสารเขาจังเลยอะพ่อดูสิเขามารำหาเงินแบบนี้นะ
โอ้
ไม่ได้แล้ว
แสดงว่าเขาต้องไม่มีงานทำแน่ๆเลย
นะ
เดี๋ยวก็มีคนมาให้แล้ว
พ่อ เอาอย่างนี้นะ
ขอบคุณครับ
จ้างเขาเนี่ยมาเป็นครูฝึกสอนรำดาบให้กรรณิกานะพ่อนะ
กนิกา กนิกาจะไปเอาไอ้พวกที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันไม่ได้ ถ้าอยากได้ฝีไม้ลายมือเก่งๆพ่อนี่ไงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่โอ้โห รำดาบรำโทนเนี่ยมือไม้เนี่ยพ่อรำได้
ไปดูหรอก
ดูก่อนเนี่ย
โอ้ คุณพี่
ช่วยด้วยผมจะไปลงช่วยด้วย ตรงนั้นตามสบายเลย
ก็อย่างที่ลูกพูดนะคะคุณพี่นะก็แก่แล้วจะไปสู้หนุ่มๆได้ยังไงดูสิฝีไม้ลายมือการรำก็สวยคุณพี่บอกว่าคุณพี่รำสวยเลยคุณพี่ลองรำสิคะ
เฮ้ยอยู่ มันไม่ได้ นี่ นี่ฉันจะรำดู
โอ้โห
แหมเลี้ยวแหละฉันจะดีอยู่เนี่ยพ่อรำสวยจะเป็นไงแต่มือไม้
แบบนี้ พ่
อะไร
อไม่ได้แล้วพ่อไม่แข็งแล้ว
เฮ้ย
ขอบใจนะ
อะไรไม่แข็ง
ร่างกายพ่อไม่แข็งแรงแล้ว สู้หนุ่มๆไม่ได้หรอก
กนิกาไม่ได้ลูก
พ่อจ๋า นะพ่อนะ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูกไม่ได้
กนิกาอยากได้เขาจริง
ยังไงพ่อก็ไม่อนุญาต ไม่ได้
ถ้าพ่อไม่ยอมให้เขามาเป็นครูกนิกา
ไปอยู่
กนิกาจะกั้นใจตายจริงด้วย
ไอ้หนูลูกคุณพี่ตกลงสิคะ
ตกลง
กูว่าแม่งปัญญาอ่อนว่ะ ทำไม
ขอบคุณนะครับ
ลูกกั้นใจตายทำเป็นยอม เดี๋ยวกูพูดเฉยๆกูจำเป็นต้องตลกตลอดเวลาเหรอ
พูดอะไรเอางี้ เดี๋ยวพ่อจะต้องสอบถามซะก่อน อยากได้เดี๋ยวพ่อจะจัดให้อยู่เฉยๆนะลูก
ขอโทษนะครับถ้าหากมีใจสงสารผมสามคนเนี่ย ขอเงินกินข้าวสัก10 บาท20 บาทได้ไหมครับ
เจ้าหนุ่ม
ครับผม
เจ้าเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรชื่อเรียงเสียงอะไร
ผมชื่อภานุวัฒน์แล้วก็วุ่นกับวายเป็นเด็กวัดครับ
ภานุวัฒน์วุ่นวาย
ได้
แค่ชื่อ
อย่าไปพูดรวมอย่างนั้นสิครับมันดูพวกผมเป็นคนยังไงกันไม่รู้
ภานุวัฒน์วุ่นกับวาย
ครับ
บ้านช่องมีป่ะ
ผมเนี่ยไม่มีที่อยู่แล้วครับนอกจากวัดที่อยู่อาศัยของผมนะครับหลวงตาเขาช่วยเลี้ยงมาครับผม
ไม่
หลวงตา
ไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา
โอ้
ไม่มีหัวนอนปลายเท้ากูจะเอาเลยลูกฮะ จะเอาหรือไง โง่แต่ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันเนาะพวกเนี้ยนะเอาดิเอาเดี๋ยวจะพาอยู่ในบ้านด้วยกัน
คือ ผมเนี่ยออกมาหางานทำแต่หิวข้าวก็เลยลำขอทานน้ำใจจากพวกที่มาตลาดมาซื้อของ
เอางี้ ภานุวัฒน์ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
คือ ลูกของฉันชอบในฝีไม้ลายมือของเจ้า
จ้ะ
อยากจะได้ไปเป็นครูฝึก นะไปเป็นเขาเรียกว่าครูฝึกในการรำดาบซะหน่อย
โอ้ฝึกดาบ
ใช่
นี่ลูกเหรอครับ
ลูก
ผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ผู้ชายสิ ผู้หญิงได้ไงเล่า
เดี๋ยวนั่งทำไมเนี่ย
ลูก
นี่กูผิดอะไรเนี่ย
หรือเปล่าครับเห็นแบบว่า
ผิดอะไร
โอ้ยอย่าดุเพื่อนผมครับ
ก็นายดูอะผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง
พ่อ
โอ้โห
อย่าไปดุเขาสิ
คือเขาเป็นคนขี้น้อยใจนะครับอย่าไปดุเขา คือผมแค่สงสัยเฉยๆว่า เขาทำตัวแบบว่าแบบอ่อนหวานกระตุ้งกระติ้งนะครับ
มันเป็นผู้ชายอ่อนหวาน
โทษนะครับพูดเบาๆครับเบาๆ
คือลูกฉันน่ะเป็นผู้ชาย
ชื่อการเหรอครับ
ใช่ชื่อการเฉยๆ
อ๋อคือจะให้ผมนี่ไป
ไปเป็นครูฝึกให้หน่อย
เป็นครูฝึก
เรียกค่าจ้างเท่าไหร่
ไปรำดาบ
ใช่ถูกต้อง
ผมมีงานทำแล้ว
ใช่ไปอยู่ในบ้านเดียวกับฉันเลยกินนอนนั่นพร้อมเสร็จฉันมีเงินเดือนให้
โอ้โห ขอบคุณมากเลยครับท่าน
โอ้เดี๋ยวก็ครับท่านคือพวกผมเป็นเด็กวัดพวกผมก็
คือเป็นเด็กวัดมีอะไรมาบ้างฮะ
ไม่มีอะครับผมสะเทือนใจผมพูดไม่ออกมันเกรงใจ
ผมกลัวเข้าไปแล้วเนี่ยกลัวที่อยู่ที่กินนะไม่มีนะครับ
อ๋อ ถ้ากลัวไม่มีที่อยู่ที่กิน
ครับผม
บ้านฉันมีครบทุกอย่าง
มีอะไร
ที่นายเลือกสรร
อ่ะ
ที่นอนผมก็ไม่มีครับผม
โอ้ยเดี๋ยวเอาที่แม่ลูก
ยังไม่ยังผมนี่ยังไม่มีหมอนเลยยังไม่มีหมอน
อะไรอีกลูกอะไรอีกลูก หมอนไม่มี เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวอีกคนนึงนะ
หมอนไม่มี
ผมยังไม่มีผ้าห่มครับ
เอาผ้าห่มเดี๋ยวเอา คนนี้
แล้วผมสามคนเนี่ยยังไม่มีเมียครับ
ยังไม่มีเมีย
เดี๋ยวเอาที่แม่ลูก
เฮ้ย
โอ้ยแหม
นี่ไม่
ไอ้นี่ดึ
โอ้ ย
งส่งเลย
อ้าวกูไม่รู้
มึงไม่น่ามาเนี่ย
มันก็กรุบกริบกรุบกริบน่ะ
ผมล้อเล่นครับนาย
นั่งเงี้ย
คือให้ผมไปทำงานในบ้านได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแต่จำเอาไว้ นี่คือลูกศิษย์นะ
ครับผม
จำไว้ว่าอยู่บ้านเขาอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกฉันเล่น
โอ้
จำได้ไหม
เดี๋ยวมึงคอยปั้นวัวปั้นควายนะ
และที่สำคัญกินบนเรือนอย่าถ่ายรถบนหลังคา
ไปตกลงครับ
และที่สำคัญ
ไป
อะไร
ขี่ช้างไล่จับตั๊กแตน
ไปก่อน เฮ้ย เป็นโชคดีของเราสามคนแล้ว มีงานทำสมใจแล้วเดี๋ยวเดินไปเดินทางเข้าบ้านของเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปหานาย
ไป
เอามา
ภานุวัฒน์ดีใจเออได้งานทำภานุวัฒน์ดีใจเออได้งานทำเหมือนเป็นบุญคอยหนุนนำเอยไม่อับจน
ไป
มีนาย